สวัสดีค่ะทุกคนป่ะวันนี้สาวนุ้ยจะพาไปดู รถตัดอ้อยเนาะวันนี้เกี่ยวของสาวนุ้ยเองเลย ว้าวันนี้เจอรถตัดลำใหญ่อะ ช้างเหลืองช้างใหญ่ฮ่าป่ะ ได้ไปแล้ว ตัวแม่เนาะนี่กำลังเสร็จตอนลูกอันนี้ห้าไร่ สองงาน ว้ายเจอลำใหญ่มาดูเกี่ยวไปดู ไปเนาะ ไปไปสาวนุ้ยจะพาไปดู วิ่งแบบ โอ้โห มีสะเทือนอ่ะ โอ้ดูดู อันนี้เกี่ยวของสาวนุ้ยเองเลย ไปไปสาวนุ้ยพาไปชม เป็นรถของโรงงานเนาะเป็นติดลำตัวนี้ตัวใหญ่ อีกรุ่นนึงก็จะเป็นตัวน้อยอยู่ทางนู้น ของลุง ก็คอดของทีมงานคอนบุรี นี่ก็ สาวนุ้ย วันนี้สาวนุ้ยลุย อ้อยของเจ้าของ <laughs> คันก็ยอมที่พักนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายก็คันเจอลำควร วันนี้ของเจ้าของ ลงลุยเองหน่อย ดูลำใหญ่อะ รถรถตัดอ้อยซิ่งอะสายหวานอะรถสายหวาน ซิ่งจริงนะของแท้ของแท้ ของแท้แน่นอนนะรถคันเนี้ย คนขับแรง เนี่ยวันนี้อ้อยสาวนุ้ย ปีนี้แรงไม่ยาวดู ขอลอกแค่แหละ หายไปครึ่งนึง ปีกายนี่ได้ เกือบสองพวงปีนี้ดู ได้แม่นึงก็ยังอีกครึ่งลูกยังไม่เต็มเลย <laughs> รุ่นแปลงบน แปลงบนน่าเจ็ดไร่เดี๋ยวไปรุ่นกันแปลง ก็ฝากติดตามสาวนุ้ยด้วยเด้อช่องสาวนุ้ยไถซิ่งแล้วก็เพจสาวนุ้ยไถซิ่ง เนี่ย โอ้นี่เจอช้างใหญ่ช้างใหญ่ ไปแล้วสาวนุ้ยจะพาไปดู ใกล้ๆ ตอนวิ่งคู่เนาะ มาต่อแปลงเจ็ดไร่ไม่ สิบล้อกันแรงรถเกียรถตัดกันแรงเออแน่นอนน่ะ นี่ของสาวนุ้ยเองไร่ที่เจ็ดไร่ ของแท้ของแท้ของแท้ แรงจริง แรงทั้งรถสิบล้อแรงทั้งรถตัด อ่ะดูเด้อนี่อันนี้ของสาวนุ้ยแปลงเจ็ดไร่ยาวไปถึงนู้น แต่ด้านบนไม่ค่อยถี่ เข้า เข้าใกล้ไม่ได้อันตรายเนี่ยอ้อยมันตีออกมา มากันต่อจ้านี่มา เนี่ยเรามาดูกันข้างหน้าเลยมาดูตอนตีคู่เนี่ย แหมของก็เจ๋งอ่ะของก็ดีอ่ะของก็แท้ของแท้อะ แหม รถตัดอ้อยสายจวดสายจวดสายหวานสายหวานไง อ่ะเดี๋ยวสาวนุ้ยเก็บต้นอ้อยก่อนเด้อ <laughs> ค่ะถ้าถ่ายคลิปยังไงก็ฝากติดตามสาวนุ้ยได้เลยจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ